คนมันฆ่ากันเองคุณไม่สนใจบ้างเหรอ เฮ้ยชีวิตมนุษย์เนี่ยมันพูดจริงๆเนี่ยเฮ้ยเรามีค่ามากกว่า ไอ้สัตว์ตรงนั้นอีกนะแต่ปรากฏว่าคนไทยให้ความสำคัญกับสัตว์มากกว่าคน เหมือนอย่างที่ผมไปเจอมาเนี่ยเขาขังคนเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่าสัตว์อีก เขาวิธีการทำเนี่ยขนคน ลงมาในเรือเนี่ยครับ 400-500 คนเนี่ยให้กินข้าวแค่คนละ2กำมือพริกคนละ2เม็ด น้ำนิดเดียวใครขอเนี่ยถูกทุบตีใครตายก็จับโยนลงทะเลไปเนี่ยนี่คือความอำมหิตของกระบวนการเหล่านี้ แล้วใครอ่ะพลโทมนัสคงแป้นนายทหารแห่งกองทัพบก ยศสูงถึงเป็นพลโทนะครับ แล้วก็เติบโตมาตั้งแต่เนี้ยเป็นเวลานานนะครับทำแบบเนี้ย แล้วพิสูจน์ได้เห็นเลยว่านี่คือกระบวนการของเขา แล้วถึงได้ขัด ขวางทุกอย่างไม่ใยดีไม่สนใจใยดีแต่ทีมงานสอบสวนทั้งหมด คำว่าใจดำอำมหิต ผมว่ายังน้อยไปนะครับบางทียกกำลังสองมันยังน้อยไป นะครับ ผมไม่ใช่เข้าข้างคุณ รังสิมันต์โรมแต่เนี่ยประสบการณ์จากการทำงานอันแท้จริงได้เห็นความอำมหิตผมจึงมีความแน่วแน่ว่าจะต้องทลายขบวนการนี้ให้ได้ ทำลายของความอำมหิต ที่ปล่อยรังสีออกมาทำลายล้างประเทศไทยเราด้วยเอามาให้ได้ ไม่ว่าผมจะโดนกดดันขนาดไหน นะครับน้อยไปที่จะกล่าวเช่นนั้นแล้วคำเหล่านี้ไม่ใช่คำหยาบคายใดทั้งสิ้นเลยเป็นคำไทยๆที่เราพูดกันทั่วๆไปทำไมจะพูดไม่ได้กับคนที่มีลักษณะเช่นนั้น ครับขอบคุณมากครับ
ในกรณีของชาวโรฮิงญา คือชาติพันธุ์ที่ถูกกดขี่ในประเทศเมียนมาที่ต้องการอพยพไปประเทศมาเลเซีย และต้องใช้เส้นทางผ่านประเทศไทย นั่นจึงเป็นที่มาของขบวนการที่หากินกับชีวิตและเลือดเนื้อของคน การเรียกเก็บเงินจากชาวโรฮิงญาหัวละหลายหมื่น จับยัดใส่เรือประมงที่ดัดแปลงไว้ ขนคนแล่นเข้าน่านน้ำไทย พอขึ้นฝั่งมาก็เอามาขังไว้ที่ค่ายลับกลางป่าเขา บางคนเป็นผู้หญิงก็ถูกข่มขืน สามีต้องทนดูภรรยาถูกกระทำพ่อต้องทนดูลูกถูกชำเรา แต่ละคนถูกซ้อมทรมาน เปิดโทรศัพท์แล้วเฆี่ยนตี ให้ญาติที่อยู่ปลายทางฟัง จะได้หาเงินเอามาจ่ายค่าไถ่ถ้าไม่มีจ่ายให้ก็ปล่อยทิ้งไว้ในคอก ให้อดอดอยากอยากจะป่วยจะตายก็ไม่เป็นไรไม่ต้องสน
ให้ช่วยพวกเขาเราก็ไม่เข้าใจว่าพวกเขานั้น ต้องการอะไรแต่ว่าเราก็ มันยังไงอะคะก็คือเราก็ พวกเขาเองนะคะเหมือนจะบอกว่าพวกเขาก็ไม่อยากไปแล้วอะ